อ่อนนะ
ครับ
ชอบอะไร
พี่ออกบอีก
ตัวละคร ชอบสัตวแพทย์
ตัวอิงกบ
อ่ะเอาขวดใหม่ได้แล้ววาง
ตัวอิงกบช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องคนเดียวค่ะคนเดียวคนเดียว
ทำไม
ถอยถอยอิงแลนด์ก็ปิดฝาให้พี่ไป ปิดฝาให้พี่นี่ไงเออเอาขวดไปปิด ปิดฝาเลยเราไปเข้าตู้เย็นนะ
ก็ทำด้วย
อ่าโอเคเอาขยับขวดไปไกลๆก่อน
สวย
อืม
โอ
โอ้้อ่ะ ระวังน้ำหกปิดฝาก่อนค่ะ เอาฝาน้ำมาปิดวะ
การใช้ช้อนส้อมตรงก็ดีช้อนส้อม
มาไว้นี่อะเอาฝามาปิดลูก
อ่ะ
อืม
เล่น
ชอบ สัตวแพทย์เพราะอะไรสัตว์
เล่นที่ยังไม่เสร็จเลย
อืม เออปิดน้ำได้ละ
ยังเลยยังไม่เช็ด
ยังเหรอ โอเคโอเคพี่ออปิดฝาด้วยค่ะ
เต่า
พี่ออจ๋าปิดฝาด้วยลูก
แบบนี้ด้วย
นี่ฝาอยู่ฝั่งนี้ค่ะลูกน้องเอามาให้แล้วนี่ไง
ตัวเต่าสูงกว่าเสือเนี่ย เต่าของตัวสูงกว่าเสือเหรอ
จับสองมือ
เทก่อนเทก่อน
วางขวดน้ำก่อนจับสองมือค่ะปิดฝาน้ำ
นิดนึงก็พอแล้ว
อืม
เพราะว่าอิงเท
โอ้ยอย่าลงที่เอา
อิงลืม
อืม
นี่อย่าลงที่ เอาขาออก
ว่าไม่เช่าเลย
ค่ะ
ใหญ่นะเขียนตามนะ
วามันอยู่ไหน
อยู่นั่นแหละ
เอาขาออกไป
ฮะ
เอาขาลงดี
อยู่ไหน
แล้วดี
อยู่นั่นแหละ
ไหน แล้วมันจะเป็นยังไง
ปิดได้ครับ
เป็นไม่ได้
เดี๋ยวไปรับมโนนะเด็กๆสักพักหนึ่งเนี่ย
อ่ะไปกรอกน้ำเสร็จแล้วไปรับมโนไป
วิ่ง
อ่ะปิดฝาปิดน้ำก่อนลูก
แชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อน
ปิดน้ำปิดน้ำ
มันเยอะเกิน
ปิดน้ำไม่เป็นไรปิดน้ำปิดน้ำ
มันเยอะเกิน
พอ
แชร์นิดนึงก็พอแล้วนะ
พี่เขาไม่เอา
เดี๋ยวแชร์นิดนึง
โอ้ อิงมาเร็ว
เพราะว่ามันเยอะเกินเยอะเกินอ่ะ